วันนี้นะคะเขาจะพาทุกคนมาดูสิ่งที่อัปเดตใน Brookhaven นะ ก็อย่างแรกเลยนะคะ ทุกคนก็กดไปที่กล่องรูปเดิมเลย แล้วทุกคนก็กดตรงนี้ แล้วทุกคนก็มาหาของนะคะ คืออย่างแรกเนี่ยที่เขาอัปเดตมาก็คือสามารถวางของซ้อนได้นะ ถ้าทุกคนเนี่ยกดเอาออกนะคะ ถ้าทุกคนกดเอาตรงนี้ออกปุ๊บ แล้วทุกคนก็มาวางใหม่นะคะ ทุกคนก็ไม่สามารถที่จะวางซ้อนได้ มันก็จะลบให้เลย อย่างที่สองเท่าที่เรารู้นะคะ ก็สามารถปรับสีของได้ อย่างเช่นเราเลือกสิ่งของมา1อันนะคะ แล้วก็กดมันตรงนี้ แล้วก็ปรับสีได้เลย พอทุกคนได้สีแล้วนะคะ น้องก็จะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปนะคะก็จะมีให้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวด้วย น้องก็จะมีสัญลักษณ์หมากับแมวอยู่นะคะ อันนี้เดี๋ยวจะมาจัดบ้านให้น้องก่อน อันนี้จะเลี้ยงเป็นแมวนะ มีตัวหนึ่งอยู่ในกรงด้วย งงว่าขังไว้ทำไมไม่รู้นะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนคือคลิปจบไวมาก บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ด้วยนะ อะไรอ่ะ